เลยนะกันนะ
ซื้อเยอะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เรากำลังกวาดบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอ มันชัก จะแปลกๆไปแล้วนะ เออ ตกใจหมดเลยอีหอยว้าไปอย่างนี้เลยนะ แล้วนายท่านเป็นหาอะไรทำไมถึงแต่งตัวเป็นผู้หญิงล่ะเนี่ย แม่งเอ้ย หน้าขนลุกชิบหายเลย ฉันท้องนะ ทท้องอย่างนั้นเหรอ ไม่จริง ไม่จริงหรอกนะเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ไม่สิ มันเป็นไปไม่ได้เลยต่างหากล่ะ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้ว
ยังไงก็เป็นไปไม่ได้
บอกว่าเป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วสิ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
มันเป็นไปแล้วอีดอก
เอ้ยชิบหายแล้ว ขอโทษครับ ถ้าท้องจริงๆครับได้โปรด
ฉันไม่เคยโกหก
กูว่ากูตายชัวร์
ฉันตรวจครรภ์เรียบร้อยแล้วฉันท้องแน่นอน
แล้วท่านท้องกับใครอย่างนั้นเหรอคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันท้องกับใคร
ดูยังไงก็เคอรี่
นี่ท่านมั่วไปขนาดไหนคะเนี่ย
หาว่าฉันสำส่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันแค่ทั่วถึงอยาก
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของใช้เด็กให้นะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวเท่านั้นยาฮู
สภาพนี้กูว่าหนีชัวร์ ฉันไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย จะเอาตังไปผ่านไม่ได้นะ
ท่านครับ อสุจิน่ะไม่สามารถผสมพันธุ์กับขี้ได้นะครับ
หุบปากไปซะ มันผสมได้หมดแหละ
ท่านทำไมไม่ตั้งใจเรียนสุขศึกษาครับเนี่ย
ฉันเน้นปฏิบัติยะ
ไม่ว่าคุณแม่จะท้องกับใครหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ มันก็เป็นอดีตไปแล้ว หนูน่าอยากจะอุ้มหลานของหนูจังเลยนะ จะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายกันนะ แค่คิดว่าได้หอมหน้าหลานเนี่ยหนูก็มีความสุขมากๆแล้วคุณแม่
อุ๊ยตอแหลดีจัง เจชอบมาก ได้พลังแล้วก็ตามหาพ่อของเด็กให้ด้วยล่ะ